สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับวันนี้ตอนเช้าตื่นมานะฮะผมก็ได้เจอกับซากากินะครับ ทีมของซากากินะฮะก็มีแมว Persian นะครับแล้วก็ Nidoking แล้วก็ลูเกียนะครับ แล้วผมก็จัดตัวตีไปด้วยโปเกมอน CP 1500 นะฮะไม่ได้อวดเก่งอะไรกันแต่อย่างใดแต่อยากให้รู้เทคนิคนะครับว่าใช้โปเกมอนเนี่ยนะครับใช้โปเกมอน CP เท่านี้ก็เอาชนะได้มันอยู่ที่เทคนิคนะครับโปเกมอน CP ก็ไม่เกี่ยวCP ไม่เกี่ยว นะฮะ 1,500 ชนะได้เกิน 1,500 ก็ต้องชนะได้นะครับเพียงแต่ต้องรู้ว่าเราจะต้องไปเจอกับตัวอะไรนะครับแล้วเมื่อวานมีคนมาถามว่าเอ้ยพี่ช่วยอธิบายหน่อยสิว่าทำไมพี่ถึงจัดตัวแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับ จริงๆก็เรียกผมลุงได้เลยนะครับเป็นคนที่มาถาม <laughs> นะครับเอาว่ากันไปครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าสิ่งที่ผมไปเจอคือตัวอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือแมว Persian จะเป็นตัวแรกของซากากิเสมอ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวเนี้ยนะฮะไอตัวเนี้ยนะฮะมันเป็นตัวปัญหาเลยทีเดียวนะครับผมบอกไว้เลยว่ามันเป็นตัวปัญหามากๆเลยนะครับสำหรับบางคนแล้วท่าที่มีปัญหานะฮะคือต้องมาดูก่อนนะครับเวลาเราตีเสาดำเนี่ยท่าแรกอ่ะจะมีปัญหาที่สุดนะครับเพราะว่าจะเป็นท่าที่เราเจอตลอดเวลานะครับ ท่าแรกของ Persian เนี่ยจะมี Feint Attack นะครับ Feint Attack นะครับซึ่งไม่เท่าไหร่นะท่านี้ไม่เท่าไหร่แต่ท่าที่มีปัญหามากที่สุดคือท่า Scratch นะฮะใครบางคนจัดตัวไปเฮ้ยทำไม จัดตัวแบบนี้ไปแล้วไม่ตายทำไมรอบนี้ตายนะครับก็คืออยู่ที่ท่านี่แหละนะฮะท่า Scratch จะเป็นท่าที่มีปัญหาที่สุดของ Persian นะครับผม แล้วที่นี้ผมจัดการกับมันยังไงนะครับนี่นะครับผมก็จัดการแมว Persian Scratch เนี่ยนะครับด้วยตัวเดียวเลย ใช้ตัวเดียวจัดการได้นะครับก็คือ โปรโบพาสนะครับซึ่งโปเกมอนโปรโบพาสเนี่ยนะครับ เป็นโปเกมอนหินกับเหล็กนะครับ Scratch เป็นท่า normal จะตีเหล็กกับหินไม่เข้าอยู่แล้วครับโดยปกติจะตีผีไม่เข้านะฮะแล้วก็จะตีเข้าทุกเขาเรียกว่าอะไรทุกธาตุยกเว้นผีนะฮะแล้วก็หินแล้วก็เหล็กผมก็เลยเลือกโปรโบพาสมานะครับเพื่อเอามาทนท่า Scratch นะครับแล้วโปรโบพาสก็ปล่อย ท่าชาร์จได้ไวถึงแม้ท่าชาร์จที่เราเลือกใช้นะครับ ท่าแรกผมเลือกเป็น Spark นะครับท่าชาร์จผมเลือกเป็น Rock Slide นะครับแล้วก็ Thunderbolt ตัวนี้ผมก็ใช้ในการ PVP ด้วยนะครับก็ใช้ท่าเหล่านี้นะครับท่าที่ผมจะเอาไปตี ไอแมว Persian ได้ก็คือ Rock Slide เพราะปล่อยได้เร็วมากนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันใช้งานยังไงนะครับ ทีนี้ตัวแรกจะเป็นอย่างนี้เสมอนะครับตัวที่2ครับ ตัวที่ 2 ก็คือ Nidoking Nidoking เป็นโปเกมอนพิษบวกดินนะครับท่าแรกของเขาจะมีท่า Poison Jab นะฮะซึ่งเป็นท่าพิษ นะฮะแล้วก็ท่า Iron Tail นะฮะ Iron Tail ซึ่งเป็นท่าเหล็ก นะฮะตัวมันน่ะแน่นอนนะฮะแพ้น้ำอยู่แล้วนะครับเพราะมันมีดินอยู่ใช่ไหมครับผมก็เลยเลือกนะครับ นะฮะนี่ท่าที่ผมเจอคือ Iron Tail นะฮะผมก็เลยเลือก Castform น้ำครับ Castform ฝนนั่นเอง นะครับเพราะอะไรเพราะ Iron Tail เนี่ยจะตีธาตุน้ำไม่เข้านะฮะคือเข้าน้อยแหละไม่ใช่ไม่เข้าเลยนะครับเข้าน้อยผมก็เลยเลือกเป็น Castform ฝนที่เป็นธาตุน้ำ pure นะฮะแล้วก็มีท่า Water Gun และ Weather Ball สามารถโจมตีตัว Nidoking ได้ นะครับแล้วก็ใช้ตัว CP 1500ด้วยนะฮะตัวนี้ผมก็ใช้ในการ PVP นะครับ Castform ตัวนี้ นะฮะท่าก็เป็น Water Gun Weather Ball นะครับแล้วก็ Thunder นะครับผม ทีนี้มาดูตัวสุดท้ายนะครับซึ่งก็จะเป็นลูเกียเสมอใช่ไหมครับเพราะตอนนี้เราเจอลูเกียนะฮะเดือนหน้าอีกเดือน2เดือนเราไม่รู้จะเจอตัวอะไรนะฮะลูเกียเนี่ยจะมี2ท่านะครับ Extra Sensory กับ Dragon Tail นะครับแล้ว ท่าที่บางจริงๆลูเกียจัดการง่ายนะถึงแม้มันจะอึดก็ตามเราหาตัวที่แบบเร็วๆหน่อยมาจัดการก็ได้นะครับ Extra Sensory เป็นท่าพลังจิตนะครับ Dragon Tail เป็นท่ามังกรนะฮะแล้ว ครั้งนี้ที่ผมเจอเนี่ยผมเจอ ท่า Extra Sensory นะครับตัวที่ผมเลือกใช้ก็คือนี่เลยครับ Raticate ครับผม นะฮะ Raticate อาโลล่านะครับเป็นโปเกมอนธาตุมืด บวก normal นะครับเพราะฉะนั้นพลังจิตจะตีไม่เข้า นะครับพลังจิตจะตีไม่เข้านะฮะแล้วก็ Raticate เอง นะฮะมีท่ามืดที่จะโจมตีโปเกมอนพลังจิตบินแบบนี้ได้นะครับท่าที่ผมเลือกใช้ให้ Raticate ก็คือ Quick Attack ครับผม Hyper Fang และก็ Crunch ครับผมนะฮะเราก็ตี Quick Attack ไปนะฮะเก็บ Energy แล้วก็ส่ง Crunch ไปให้ อะไรนะลูเกียนะฮะลูเกียก็ไม่รอดหรอกครับนะฮะแล้ว Raticate เป็นโปเกมอนอึดโคตรโคตรเลยนะครับ เอามาตีเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับว่าผมไปเจออะไรมา นี่ฮะเจอกับ ท่านซากากิครับผมนี่ฮะปล่อยลงไปเอา Castform ลงไปก่อนนะฮะแล้วก็รีบเปลี่ยนตัวเอาโปรพาร์ทลงมานะฮะเพื่อเราจะได้ตีฟรี2ครั้งนี่นะฮะ แบบนี้เลยนะฮะเราจะได้ตีฟรีตีไปครับตีไปแล้วก็ปล่อย Rock Slide ครับผม นี่ฮะ แล้วก็ไม่ต้อง switch ท่านะฮะเพราะว่า2ครั้งแรกที่ปล่อยท่าชาร์จเนี่ยนะครับ ตัวโปเกมอนมันจะเปิดนี่เปิดเกราะแบบนี้นะครับเราก็ตีไปเรื่อยๆครับตีไปแล้วก็ปล่อย Rock Slide ไป นะฮะ นี่ฮะ นะฮะคุณลุงโปโบพาร์ทนะมีหนวดด้วยแง่นะฮะใช้ดีทีเดียวนะฮะถ้าใครมีก็จัดการได้นะฮะนี่ทีนี้เราเกราะหมดแล้วท่านลุงซากากิผมก็ปล่อย Rock Slide ไปทีนี้จัดเต็มครับผมดีครับ เยี่ยมครับสุดยอดปับนี่เห็นไหมมันไม่ค่อยเข้าก็จริงแต่นะฮะ Persian มันจะทำอะไรเราไม่ค่อยได้แล้วเราก็ปล่อยท่าได้เร็วนี่เห็นไหมฮะปล่อยไปอีกแล้ว นี่นะฮะ นี่สุดยอดเลยครับปาบนี่ครับเรียบร้อยแล้วทีนี้นะฮะผมก็จะตีไปแล้วจังหวะนี้นะฮะ Persian จะปล่อยท่ามาซึ่งไม่รู้ท่าอะไรแหละนะฮะเราต้องเปิดเกาะกันไว้ก่อนครับ นี่ฮะ Power Gem ครับผมโอ้โหตีมาก็ตายได้นะฮะแล้วเราก็จะปล่อยท่าชาร์จไปนะฮะแต่ว่าการปล่อยท่าชาร์จครั้งนี้ นะฮะ นี่ฮะเราจะปล่อยแค่ Nice แบบนี้พอนะฮะเพื่อให้เขาเหลือพลังนะฮะเหลือ CP ไว้เราจะได้ตี2รอบแล้วปล่อย Castform ลงมาครับ ตีอีก2ครั้ง1 2เอ้าไม่ทันนะฮะตายไปก่อนแล้วพอเขาปล่อยตัว Nidoking มานะฮะเราจะได้ตีฟรี1 2 3นะฮะแล้วก็ปล่อยท่าชาร์จไป นะฮะ Weather Ball น้ำครับผม นี่ฮะ ฟาบนี่ฮะสบายครับนี่ Dragon Tail ก็ตีเราไม่เข้าหรอกครับนี่ฮะตีไปครับตีไปตีไปฮะแล้วก็ปล่อยท่าครับนี่เห็นไหมฮะ ปล่อยไปเต็มเลยจัดเต็มเลย ปาบนี่ฮะเรียบร้อยครับ Nidoking ก็ Nidoking ฮะ สู้ Castform ไม่ได้แล้วเราก็จัดไปครับปล่อยท่า Weather Ball ไป นะฮะ แต่ทีนี้เราจะ เขาเรียกว่าอะไรดีจะไม่ swift ละ swift เป็นหนึ่งทีนะฮะแป๊บนี่ให้เข้านิดเดียวโอ้โหรู้งี้แบบ นะฮะ คือต้องการเวลาจังหวะให้เปลี่ยนเอา หนูมาได้นะฮะผมก็ปล่อยท่า Weather Ball ไปนะฮะ นี่ฮะ ปล่อยท่า Weather Ball ไปนะฮะคือในจังหวะเนี้ยนะฮะหนูจะลงมาได้ละเห็นไหมหมูเกือบตายนะฮะทีนี้รีบเปลี่ยนหนูลงมาฮะ คือกฎของผมคือห้ามตายสักตัวครับนี่แล้วก็เอาแลติเคตนะฮะอ้วนดำนำทัพมานะฮะโหพี่อ้วนสู้ๆครับผม <laughs> อ้วนดำสู้ๆนะฮะนี่ฮะ นะฮะตีไปเรื่อยๆครับเราทำอะไรทำไม่ได้อะไรไอ้ลูเกียทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วนะฮะเนี่ยตีไปปล่อยครั้นไป
บ้าเปล่าเนี่ย
นะฮะ ไปเรื่อยๆครับนี่ฮะ ลูเกียก็ลูเกียล่ะครับมาเจออ้วนดำซะหน่อยฮะไงล่ะ Extrasensory ไม่เข้าเลยครับผม แล้วปล่อยมาฮะทีนี้เรามีเกราะหนึ่งเกราะต้องใช้นะฮะ เพราะเขาปล่อยมาไม่รู้ท่าอะไรฮะท่าโอ้โห Future Sight ครับ แม่เสียดาย <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับตีไปครับนี่ปล่อยท่า Crunch ไป ดีฮะ เยี่ยมฮะ สุดยอดปาบนี่ฮะ เรียบร้อย super effective นะฮะ แล้วก็ปล่อยไปอีกรอบหนึ่งฮะ นี่ฮะ ต้องรีบปล่อยฮะ ปล่อยไป ปล่อยไป นี่ฮะ แล้วก็จัดการนะฮะ แล้วเราปล่อยท่าสุดท้ายเนี่ยนะฮะ ลูเกียก็น่าจะหมดนะฮะ หมดไม่รอดแล้วฮะ นี่ฮะ เย้ครับผม นี่ฮะ นี่เรียบร้อย แต่ผมกดออกก่อนนะฮะ เพราะว่าผมอยากทำคลิปอื่นอีกนะฮะ <laughs> ผมยังไม่ตีนะฮะ แต่ว่าทุกคนก็รีบตีนะฮะ รีบตีเพื่อจะได้ลูเกียนะฮะ IV ช่างมันครับ IV ช่างมันนะฮะ เอามาใช้ในลีก 1,500 ได้สนุกสนุกนะครับ ไม่ได้ ส่วนใครถามว่าจะล้างหรือไม่ล้างอันนี้แล้วแต่เลยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยลูเกียแบบนี้ผมไม่ล้างแน่นอนนะฮะโปเกมอนชาโดนะฮะ เพราะว่าตัวธรรมดามีเพียบแล้วนะครับ ผมไม่ล้างแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวตัวธรรมดาเดี๋ยวมันมาอีกปล่อยมาอีกแน่นอนนะฮะ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเทคนิคดีๆให้เพื่อนๆนะฮะได้ไปลองใช้นะฮะ ลองสนุกกับเสาดำแบบนี้ได้นะครับ ตีชนะเนี่ยมันง่าย แต่ลองเปลี่ยนวิธีการตีดูนะฮะ เราจะได้เก่งขึ้นรู้จักธาตุมากขึ้นนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ กด subscription ด้วยนะครับ เห็นมีคนดูเยอะแยะเลยแต่ครึ่งหนึ่งไม่ subscription ผมเลยนะฮะ น้อยใจจริงๆเลยนะฮะ อุตส่าห์ทำคลิปบ่อยๆ <laughs> นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีครับ